เส้นตึงเกิดจากสาเหตุอะไร แล้วมีวิธีการแก้ไขอย่างไร เอินเวย์มีคำตอบและทางออกค่ะ ก่อนที่จะชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆนะคะ คุณเคยมีอาการเส้นตึงไหมคะ หรือตอนนี้เส้นกำลังตึงอยู่คะ หลายคนชอบไปนวดนะคะ แต่การนวดเพื่อผ่อนคลายก็ไม่มีอะไรนะคะ ทีนี้หลายคนที่ไปนวดนี่นะคะ ก็เพราะว่าเส้นมันตึงนะคะ ในมุมมองของการแพทย์จีนนะคะ ตับมีหน้าที่ในการควบคุมความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของเส้นเอ็นค่ะ ดังนั้นเมื่อตับของเราค่อยๆเสื่อมสภาพลงแล้วเนี่ย ความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของเส้นเอ็นก็จะค่อยๆลดลงนะคะ เราจึงสังเกตว่าคนที่มีอายุนิดนึงนะคะ ก็จะชอบไปนวดเพราะว่าเส้นมันตึงนะคะ คนไข้กลุ่มนี้ก็มักจะมีอาการของตับอย่างอื่นร่วมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรดไหลย้อน ท้องอืดท้องเฟ้อเรอบ่อยแน่นท้องอาหารไม่ค่อยย่อย อึดอัดตรงบริเวณชายโครงด้านขวานะคะ รู้สึกมีอะไรจุกอยู่ตรงคอหอยจะกลืนก็ไม่เข้าจะคายก็ไม่ออกนะคะ หายใจตื้นๆนะ หายใจได้ไม่ลึกไม่โล่งนะคะ รวมทั้งเครียดคิดมากวิตกกังวลหงุดหงิดโมโหฉุนเฉียวง่าย ตลอดจนนอนไม่หลับหลับไม่สนิทนะคะ อาการต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นการสะท้อนถึงตับของเราเสื่อมสภาพลงไม่แข็งแรงเท่าที่ควร ซึ่งมันก็จะเสื่อมสภาพลงตามอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยเสี่ยงในชีวิตประจำวันนะคะ วิธีการดูแลนะคะ เราจะแนะนำว่าหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงอย่างเคร่งครัดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดื่มสุราการสูบบุหรี่นะคะ การนอนดึกกว่า4ทุ่มนะคะ รวมทั้งความเครียดหลีกเลี่ยงความเครียดนะคะ หรือถึงจะมีความเครียดก็ต้องผ่อนคลายตัวเองนะคะ ก็ต้องปล่อยวางบ้างนะคะ ไม่งั้นมันก็จะส่งผลกระทบต่อตับนะคะ โดยเฉพาะในด้านของอาหารการกินนะคะ แนะนำว่าหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสชาติที่เผ็ดจัดนะคะ อาหารรสจัดจ้านเนี่ยก็จะมีผลกระทบต่อตับด้วยเช่นกันนะคะ ค่ะในขณะเดียวกันนะคะ การใช้ยาสมุนไพรจีนเพื่อที่จะฟื้นฟูสุขภาพของตับนะคะ ก็มีบทบาทสำคัญมากๆนะคะสำหรับคนที่เลือกใช้ตำรับยาที่มีประสิทธิภาพสูงในการดูแลตับนะคะ ประมาณ 1 เดือนกว่า 1 เดือนครึ่งก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน อาการของตับก็จะดีขึ้นอย่างชัดเจน ยิ่งมีการใช้อย่างเคร่งครัดต่อเนื่องกันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับค่ะนะสำหรับวิธีการดูแลสุขภาพในทัศนะการแพทย์จีน หรือวิธีที่จะส่งเสริมให้ตับแข็งแรงขึ้น ให้อาการต่างๆของตับหายไปเนี่ยสามารถปรึกษาเพิ่มเติมได้กับทีมแพทย์ของเอินเวย์ได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำค่ะ